สวัสดีการเดินทาง วันนี้ Big Map Review และสะพายกล้องเที่ยว Camera Travel จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตามแมปกับทริปสวนน้ำครั้งแรกที่หัวหินครับ และจุดหมายปลายทางในครั้งนี้นะครับ ที่นี่คือ Black Mountain Resort Villa พูลวิลล่าติดทะเลเป็นหนึ่งในพื้นที่เดียวกับ Black Mountain สวนน้ำนั่นเองครับ เอาจริงๆ โดยส่วนตัวป๊อปไม่ค่อยมาพูลวิลล่าเท่าไหร่นะครับ นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกัน สำหรับบริเวณบ้านพักที่เรามาพักนะครับ จะแบ่งออกเป็นพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องรับรอง รวมถึงห้องนอน 2 ห้อง ซึ่งบริเวณพื้นที่ในบ้านค่อนข้างจะกว้างขวางเลยครับ แต่ในทริปนี้ป๊อปไม่ได้มาคนเดียวครับ ป๊อปได้พี่แอนสมาชิกจากกลุ่มแชร์เทเวลอาสาร่วมทริปกับป๊อปในครั้งนี้ด้วยครับ เช็คอินเก็บของเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มุ่งหน้ามาที่สวนน้ำ Black Mountain หัวหินครับ สวนน้ำดีกรีอันดับ 2 ของเอเชียที่มีขนาดและพื้นที่กว้างขวางมาก โดยปกติเป็นคนไม่ค่อยมาสวนน้ำ ภาพจำของเราจะเข้าใจว่ามันคือพื้นที่ที่เหมาะกับเด็กๆ แต่ในครั้งนี้ป๊อปเห็นแล้วครับว่าที่นี่เหมาะกับทุกวัยและช่วงอายุจริงๆครับ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะครับ คือเครื่องเล่นที่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์ถึง 9 ชนิด รวมถึงสระว่ายน้ำอีก 7 โซน คืนนี้เราก็ออกไปหาซื้ออะไรมาทำกินกันง่ายๆ ที่บ้านพักกันครับ เช้าวันนี้เราไม่มีโปรแกรมจะไปไหนครับ แต่ไหนๆก็มาถึงหัวหินแล้ว ลองหาโปรแกรมเพิ่ม หาคาเฟ่ พาพี่ๆไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าครับ และที่ที่ป๊อปเลือกที่จะชวนพี่ๆมานะครับ ที่นี่คือ Scoop Beach Cafe หัวหินครับ คาเฟ่ที่นี่มี 2 สาขานะครับ ทั้งสาขาหัวหินและสาขาพัทยานั่นเองครับ วันนี้แดดไม่ร้อนอากาศกำลังดี เลยชวนพี่แอนและเพื่อนไปถ่ายรูปเล่นบริเวณชายหาดเพิ่มกันครับ ซึ่งคาเฟ่นี้นะครับจะอยู่ติดกับทางขึ้นวัดเขาตะเกียบนั่นเองสำหรับใครที่เคยดูคลิปเก่าๆของสะพายกล้องเที่ยว คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับวัดเขาตะเกียบมาบ้างแล้ว ซึ่งวัดเขาตะเกียบเป็นบริเวณที่ป๊อปแทบจะมาทุกครั้งที่มาถึงหัวหินเลยครับ ทริปนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพักพูลวิลล่าครั้งแรก การเที่ยวสวนน้ำครั้งแรก รวมถึงเพื่อนใหม่ที่ช่วงวัยค่อนข้างจะแตกต่างกัน และที่สุดท้ายที่พวกเราเลือกที่จะแวะมานะครับ ที่นี่คือ Black Mountain Water Park ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากทดลองอะไรสนุกๆ อย่าลืมลองแวะมาเล่นเครื่องเล่นที่นี่นะครับ และทั้งหมดนี้คือทริปเที่ยวตามแมปหัวหิน Chapter 1 2 วัน 1 คืน ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวตามแมปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากเราด้วยนะครับ